สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมโฟเราอยู่กับเรือ IJN Haruna ฮะแบบสต็อก ปืนมันใหญ่มาก เล่นลำนี้ครั้งแรกไม่รู้จะเล่นยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวสนใจทางนี้ก่อน Hello guys อ๋อเหลือไม่ ว้าว ว้าว heat มันดีมาก โอ้ทำไมโคนมันเหลือแค่นี้แล้ววันเนี้ย เรือจะจมเร็วไหม นี่มันแบทชีพเลยนะ โดนยิงแป๊บเดียวเหลือเท่านี้เลยอ่ะ โอ้เรือไม่มีพาซ่อมไม่มีดับไฟ แซด เป้าซ้อมยิง ยั่ว เรือกำลังจะจม อ๋อ ครับแมตช์ต่อไป แมตช์นี้เราลองแบบวิ่งช้าๆแล้วยิงไหม อาจจะลุ่งก็ได้นะ บางทีนะ มันก็แค่ต้องลด ปืน จะโดนหรือเปล่าเนี่ย โอเค กระสุนปืนลองระเบิด น่าจะเจ็บน่าดู อะไรนั่นน่ะเต็มเลย เล็งเริ่มนี้ก่อน ทะลุหมดทุกนัด <laughs> ยิงก่อน ยิงเรือตะเวนทะลุถ้าไม่โดนจุดสำคัญ โอ้เรือเอียง ฮิต โอเคขอบคุณมากจมเถอะครับ เรือเขาช้ามาก ความเร็วเท่าไหร่แล้วนั่นล่ะมันโอเคเพื่อนยิงรางระเบิดไปละงั้นก็ลำอื่น ก็ประมาณหน้าเรือแล้วกันจะโดนรางกระสุนมั้ง เอาใหม่ไม่โดน
You've got mail.
อุ้ย โดนแค่ท่อลำเลียงกระสุนระเบิด โอเครางระเบิด จมเถอะครับ แอซิดอีกแล้ว ตามหลักสูตรยุทธศาสตร์ชาติ ดีมาก โอ้ น้ำเข้า เรือเอียงยับ ไม่ ทำไมคุณต้องสละเรือ มันยังไม่จบ เชื่อผมเถอะว่ามันยังไม่จม ไม่นะ น้ำ เออ คองโก ขอบคุณมาก